สวัสดีครับ ก็เอามาบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะครับ ว่าทำไมเหรียญ Bitkub ขึ้นร้อนแรงนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอบคุณ Bitkub Chain นะครับผมน่าจะเป็นเพจนะครับผมก็อ่านให้ฟังว่าขอให้แช่ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบ Bitkub Chain จะนำเหรียญ KUB เข้าสู่กระดานเทรด Gate ไอ โอ ซึ่งเป็นกระดานเทรดต่างประเทศนะครับผมเป็นเป็น Exchange แห่งแรกนะครับ โดยมีกำหนดเพื่อ listing ในวันอ๋อวันนี้เลยนะครับ วันนี้เลยนะครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็เข้าแล้วนะครับเพื่อนๆนะเข้าแล้วนะครับ ก็โอเค สุดยอดมากเลยนะครับนี่เป็นข่าวที่ดีแล้วต่อไปถ้าเกิดเข้า Binance เข้า โอ เค อี เอ็กซ์ หรือเข้ากระดานใหญ่หลายๆ ทั่วโลกอาจจะหลายๆแพลตฟอร์ม มูลค่าจะเป็นเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเพิ่มโอกาสในการลงทุนของชาวต่างชาติด้วยนะครับ ผมก็ฝากให้เพื่อนๆลองทำการบ้านดูนะครับว่า เค ยู บี เป็นตัวที่เพื่อนๆมองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เป็นตัวแรกของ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 ไทยเราเลยนะครับ เพื่อนๆที่ที่มีคุณสมบัติที่คิดว่าน่าลงทุนนะครับ แต่เป็นเพียงแค่ว่าการคาดเดาของผมนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาไปลงทุนตามที่ผมว่านะครับ ก็ต้องคิดเองให้ได้ เพราะว่าวันไหนที่มันลงหนักคุณไม่สามารถอยู่ได้ เพราะว่าถ้าคุณตามคนอื่นเขา คุณต้องเข้าใจมันลึกๆ เกี่ยวกับธุรกิจจริงๆนะครับ ฝากไว้ให้คิดครับผม สุดยอดมากครับ สวัสดีครับผม